เราก็เลยมีการเก็บสถิติครับพี่ปุ ours, ๋มว่า TBP ตัด TBP เนี่ยมีใครเนี่ยดูแลนะสร้างธุรกิจเติบโตธุรกิจทำงานกับทีมงานได้ดีเด่นมากาปีนี้เราเป็นปีแรกที่เราจะมอบรางวัลนะ เราก็จะเป็น TBP ชื่นชมชื่นชมชชื่่นมอาเป็นรงานชื่นชมแสดงความนะครับยินดีชื่นชมถ่าต่อความภูมิใจในความสําเร็จของแต่ละท่านเนาะพาทัพแรกเนี่ยจะเป็น TBP ผลงานของ TBP ขึ้นไปโดยที่แยกแต่ถ้าเป็น t b p ข้าก็ตัดของใครของมาสมมตินะครับพี่ปูเป็น t b p นะเป็นเป็นอัพผมผมก็เป็น t b p ก็จะตัดของพี่ปูไม่รวมของผมอสมมติ T.P.P. ผลงานใครผลงานมาเราก็จะนะครับมารวมแสดงความจริครับพี่เป็นเต้นน่าเต้นนงเต้นหน่งเต้นนงเต้นยน่งเต้นน่าเต้นหนงเต้นหน่้นหนึงเต้นหนึ่งเต้นนงเต้นน่งเต้น่งเต้นหนึ่งเตนลิส่เต้นหนึ่งเต้นนึ่เต้น่เต้น่เต้นหน่เต้นนเนห่เต้น่เต้น่เต้่งเต้่งเต่หน่เต้นหนึ่เต้น่เต้ห่้นหน้นต้น่เต้น่เต้นเ เป็นเป็นการเริ่มต้นปีนะครับที่เราอยากจะชื่นชมและก็แสดงความยินดีของความสำเร็จของ TPT ขึ้นไป TPT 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 ขึ้นไปหมดเลยสักกันมากกันสักกันเนาะอ่ะท่านประธานพี่ัาทำบ้านแล้วก็อ่ะฉันได้สั่งญาติทับโตเต้นนะครับได้ขึ้น TPT ขึ้นไปนะครับเรื่องของทีมนะครับ TPT ที่เติบโตสูงสุดในปี2020เปรียบเทียบกับปี2019นะครับก็จะเป็นคุณอยากรู้คุณเอลฟงเซนครัลครับ เพราะว่าในยุคพี่2019ใช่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 ปี2019สถานการณ์ดีและ20ไม่ดีนะเอเลี่ยเติบโตสูงสุดได้หาสุดยอดสุดยอดค่ะ ถ้าคุณอยากรุ้งอยู่ในเฟซกับเราตอนนี้ทักทายใส่คอมเมนต์มาด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะติดตัวอย่าคุยกับลุงนะครับแล้วก็ชื่นชมไปที่นะครับซุปเปอร์โค้ชโค้ชทุกระดับชั้นเลยนะครับถ้าท่านไหนอยู่ในคอมเมนต์ไหนจะแสดงความยินดีก็นะยิงยิงยิงมาเลยค่ะกดไลค์กดนะคะเต็มที่เลยหัวจงหัวใจจะมาเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นนะครับตำแหน่งที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับ